สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรม Quick Post นะครับ ก่อนอื่นเข้าไปที่ quickpostthailand.com นะครับ เปิด Google Chrome ขึ้นมา แล้วพิมพ์ quickpost-thailand.com นะครับ จากนั้นกดเมนูดาวน์โหลดนะครับ แล้วกดปุ่มดาวน์โหลดเลยครับ รอไปจนกว่าการดาวน์โหลดจะเสร็จสิ้นนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดจะมีไฟล์ Quick Post ที่จะโหลดมานะครับ เรากดคลิกขวาแล้ว extract here ตรงนี้นะครับ รอแล้วเราจะได้โฟลเดอร์ที่ชื่อ Quick Post ตรงนี้นะครับ มันจะมีไฟล์ในนี้เป็นขั้นตอนต่างๆ เป็นไฟล์เรียงลำดับเลขขั้นตอนต่างๆในการติดตั้งนะครับ ให้เรารันไฟล์ตั้งแต่ 1 จนถึงไฟล์ที่ 7 นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกไฟล์ที่ 1 นะครับ กด yes ติดตั้งไปเรื่อยๆนะครับครับ กด install นะครับ รอจนกว่าจะ install เสร็จนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ กดปุ่ม close นะครับ ต่อมา install AppServ นะครับ ดับเบิลคลิกที่ไฟล์หมายเลข 2 อย่างนี้นะครับ กด yes นะครับ แล้วก็กด next นะครับ I agree next ไปนะครับ กดติ๊กเลือกทุกอันนะครับ next ไป แล้วก็กด next นะครับ ส่วน password นะครับ ให้ใส่ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ใส่อีกที 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ใส่เลข1ถึง8นะครับ กด install จากนั้นกด finish นะครับ ต่อไปเรา run ไฟล์ที่ 3 นะครับ กด yes นะครับ แล้วก็กด next นะครับ ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ กด next install ครับ เมื่อโปรแกรมติดตั้งเสร็จ กดติ๊กตรงนี้ออกก่อนนะครับ แล้วกด finish นะครับ อย่าเพิ่งรันโปรแกรมขึ้นมานะครับ ต่อไปกดหมายเลข 4 นะครับ กดหมายเลข 4 ทีนี้ใส่ password หมายเลข 4 เนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ กด enter ครับ จากนั้นรอไปนะครับจนกว่าตรงนี้จะเสร็จสิ้นนะครับ โดยทั่วไปก็จะใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีนะครับ เมื่อเสร็จแล้วหน้าต่างสีดำจะหายไปนะครับ จากนั้นมาสู่ถึงข้อที่ 5 นะครับ ข้อที่ 5 บอกว่าให้เราดับเบิลคลิกที่ไฟล์ quickpost.bat นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ได้ C Program Files QuickPost ตรงนี้นะครับดับเบิลคลิกเข้าไป ทีนี้ไปเขาบอกว่าให้ config.bat นะครับ แล้วตั้งค่า database เป็น quickpost 2 นะครับ config ตรงนี้นะครับดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราตั้งตรงนี้นะครับเป็น quickpost 2 quickpost 2 นะครับ แล้วก็ root password เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ connect นะครับ กดโอเคอย่างนี้นะครับ แล้วตรงนี้จะกลายเป็นสีฟ้านะครับ จากนั้นให้เลือก quick post 2 quick post 2 ตรงนี้นะครับ กด set นะครับ กด set แล้วก็ตรงนี้จะขึ้น quick post 2 นะครับ แล้วจากนั้นกดบันทึกนะครับ กดโอเคนะครับ แล้วกด exit ไปเลยนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการติดตั้งปรินเตอร์นะครับสำหรับใครที่มีปรินเตอร์ แต่ถ้าไม่มีปรินเตอร์เนี่ยเราก็จะเปิดโปรแกรมขึ้นมาได้เลย เราจะไปเจอ Quick Post นะครับ อยู่บน Desktop นะครับ เราจะ search คำว่า Quick Post ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะมี shortcut อยู่บน Desktop ตรงนี้นะครับ พอเราคลิกขึ้นมานะครับ รอสักครู่ โปรแกรมก็จะเปิดขึ้นมานะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็คลิกที่ Administrator นะครับ ก็จะเข้าไปที่หน้าจอขายนะครับ จากนั้นเราก็เริ่มขายของได้เลยครับ นี่ถือว่าการติดตั้งสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถกดขายของได้เลยนะครับ การเพิ่มสินค้าหรือวิธีการต่างๆเนี่ยสามารถทำได้ตามวิดีโอคู่มือเลยนะครับ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยก็สามารถทักแชทเข้ามาถามกันได้เลยนะครับ